วันนี้เวลา 14:28 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาในต่างประเทศดังนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบแห่งสิงคโปร์มหาวิทยาลัยซียานเจียวทงสาธารณรัฐประชาชนจีนมหาวิทยาลัยคอลเลจดับลินสาธารณรัฐไอร์แลนด์สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสโกโกโวสหพันธรัฐรัสเซียและนักเรียนทุนรัฐบาลไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยของสภาวิทยาศาสตร์แห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ในโอกาสนี้คณะกรรมการคัดเลือกนักศึกษาผู้บริหารและข้าราชการสำนักงานกพ.และเจ้าหน้าที่มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบันมีมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศหลายแห่งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษาเพื่อพระราชทานให้แก่บุคคลไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกมาอย่างต่อเนื่อง ในปีการศึกษา 2566 มีนักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษาพระราชทานไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยหรือสถาบันในต่างประเทศจำนวน 10 คน